ตัวแล้วนะครับ กินทุกไม้เลยนะครับ ก็เลย กลับมาจะ ลองมาตกใหม่นะ ไปตอดเลยนะครับ
อือหือ อืม จริงๆ โอ้โห โอ้โหแบบนี้เลย
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ Manyou Fishing อีกแล้วนะครับผม วันนี้เราก็ได้อยู่กันที่บ่อตกปลาบึงสิมอีกเช่นเคยนะครับผม มาวันนี้ตอนนี้ประมาณ8โมงจะ9โมงแล้วนะครับผมมา ทำธุระมานะครับผม ที่บ่อไม่มีคนเลยครับ วันนี้เงียบมากครับ เพราะว่าเจ้าของบ่อเพิ่งโพสต์เปิดเมื่อวานนี้นะครับผม โพสต์เปิดเมื่อวานวันนี้ก็ เปิดเลยนะครับ นี่เราออกสายครับ ก็เลยว่าแวะมาบึงสิมดู ก็เลยเอ้ยไม่มีคนนะครับ หมายนี้หมายประจำนะครับ โอเคครับ ประกอบของ ตกกันเลยครับผม วันนี้เราก็จะมาขึ้นสายกันนะครับผม สายที่ใช้นะครับผมวันนี้เป็นสาย ตัวนี้นะครับผม 2.8 นะครับ 0.28 นะครับผม อันนี้คือมาขึ้นสายเมนคัน 2 แพ็ค 36 นะครับผม ว่า สายอันเมนตัวเก่ามันขาดไปนะครับผม นี่สาย 2.8 นะครับผม ไม่ใช่ดิ 0.28 นะครับผม ก่อนอื่นเลยครับ ดึงเอ็นออกมานะครับผม จะทำอย่างเป็นห่วงอย่างนี้นะครับผม เป็นอย่างนี้ แล้วก็ ผมจะทับ มาอย่างนี้ครับผม พอได้อย่างนี้แล้วผมจะพันอ้อมนะครับผม พันอ้อม เขาจะเรียกว่าเงื่อนเลข8นะครับ ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรแต่มันจะเป็นเลข8นะครับผม ก็สอด ครับเข้ามา จะเป็นเลข8แบบนี้นะครับผม เป็นเลข8ครับเวลาดึง นี่คือห่วงแรกนะครับ อันนี้คือ ที่ใส่ปลายไหมนะครับผม แบบที่ผมใช้นะครับ สองมาก็เหมือนกันนะครับ แต่ว่า ขดมาข้างบนอีกนะครับผม ทำอย่างนี้ครับ ปึ๊บ ก็วนรอบห่วง แล้วก็เข้านะครับ เข้าจากข้างหลังนะครับ นะครับผม มันก็จะเป็นเลข8แบบนี้นะครับ ปึ๊บ นี่ คือได้ที่ใส่สายเมนผมแล้วนะครับ <coughs> โอเคครับ ก็จะ ทำอย่างนี้นะครับ สอดเข้าข้าง ในตัวกลางนะครับผม ปกติเลยครับ ปลายนะครับปลายคันเบ็ดนะครับ ใส่ไปอย่างนี้ครับคล้องปลายใหม่ปุ๊บ ทีนี้ มันมีตัวข้างบนนะครับเป็นตัวปลดนะครับปลดออกเราเวลาเราจะปลดออกก็ปลดดึงออกได้เลยนะครับผม ง่ายๆนะครับ หรือบางคนอาจจะใส่ stopper เพื่อ ที่จะกันมันหลุดอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับแต่ว่าผมไม่ได้ใส่นะครับผม บ้านๆเลยนะครับ บ้านๆเลยนะครับ โอเคครับ นี่เราก็จะมาประกอบคัน <coughs> ทูแพ็ค36นะครับ ผมใส่ ไม่แน่นนะครับ ไม่ได้ใส่แรงมาก แค่นี้นะครับ ไม่เคยหลุดนะครับผมตั้งแต่ตก คันทูแพ็คมาใช้จนหักนะครับ จนโคนหักนะครับก็ยังไม่เคยหลุดนะครับ มันหักเองนะครับผมบีบแรง แค่นี้นะครับ กึดเดียว ใส่แน่นไปมัน เวลาเราถอดออกมันจะถอดออกยากครับ แค่นี้นะครับผม เราก็วัด เกินหน่อยนึงนะครับผม เราจะมาใส่ stopper กันก่อนครับ stopper ที่ผมใช้ทั้งหมดจะเป็น6ตัวนะครับผม stopper ทั้งหมด6ตัวนะครับ จะเป็น สั่งซื้อทาง Lazada นะครับจะเป็นพวงแบบนี้มานะครับผมเป็นพวงแบบนี้มาจะยุ่งยากหน่อยนะครับนี่ครับ เป็นพวงแบบนี้มานะครับเป็นตัวยาวนะครับ ซื้อมานานแล้วใช้ยังไงก็ไม่หมดนี่เป็นอย่างนี้นะครับ1ตัว ใส่เข้าไป1ตัวบน2นะครับผม บน2ใช้แล้วทิ้งไงครับหมดไม่ต้องเสียดายนะครับผม ไม่ ต้องเสียดายมาใส่ต่อครับต่อไปก็จะเป็น ที่เสียบทุ่นนะครับผม ที่เสียบทุ่นของผมจะใช้ตัวเล็กนะครับผม แบบนี้ธรรมดานะครับตัวเล็กนะครับ สอดเข้าไป ก็ใส่อีก2ตัวนะครับผม ใส่อีก2ตัว ครับ จะเป็นบน2ล่าง2แบบนี้นะครับผม ต่อไปก็จะเป็น stopper อีกตัวหนึ่งนะครับใส่อันนี้จะเป็น ที่ สลับตัวพันตะกั่วนะครับผม พันตะกั่วนะครับ ก้านพันตะกั่ว ผมจะใช้ cotton bud นะครับผม cotton bud ลนไฟนะครับผม ง่ายๆเลยครับ cotton bud ลนไฟ หรือไม่ใช้ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะบอกวิธีอีกอันหนึ่งคือแบบไม่ใช้ cotton bud ลนไฟ นะครับก็คือพับใส่สายเมนเลยนะครับ อันนี้ผมก็จะทำเหมือนกันนะครับเพราะว่าเอาไว้แยกตะกั่วนะครับผม ก็จะได้แบบนี้นะครับผม ล็อกไว้นะครับเผื่อใครอยากชอบเล่นไม้ตายตะกั่ววิ่งหรือว่า ต้องดึงตะกั่วขึ้นมาเพื่อให้สายมันเบาไอ้ชิ่งหน้ามันเบานะครับผม ต่อไปก็จะ ทำ ขอดปมเหมือนเดิมครับขอดปมเลข8เหมือนเดิมนะครับผม ก็จะวัด ประมาณครึ่งตูดคันนะครับผม ขอดประมาณครึ่งตูดคันนะครับผมก็จะประมาณนี้ครับ ครึ่งตูดคันนะครับ นี่ จะมัดเป็นรูปห่วงเหมือนเดิมนะครับผม เลข8เหมือนเดิมครับแต่ห่วงนี้จะเล็กนะครับ เอาไว้แบ่งตะกั่วนะครับผม ถ้าแบบ เราไม่ใส่ก้าน พันตะกั่วแล้วก็ทำให้มันเป็นห่วงใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับอันนี้ผม เอาไว้ใส่ตะกั่วเล็ก ก็ใส่ลูกหมุนนะครับทีนี้ ลูกหมุนก็เป็นลูกหมุนตกปลาหน้าดินธรรมดาครับ เบอร์2นะครับผม หรือ ประมาณไหนก็ได้ขนาดกลางๆครับ ใช้ตกหน้าดินได้ใช้ตกหลิวได้นะครับผม <coughs> จะเป็นมาประมาณนี้นะครับ ตรงเนี้ย คือตอนนี้ผมมีแกนอยู่ มีแกนพันตะกั่วอยู่ ที่เราจะพันใส่พันตะกั่วใส่แกนนี้ก็ได้หรือว่า พันใส่ตรงนี้ก็ได้นะครับถ้าเผื่อเราไม่ใส่แกนผมก็จะพันให้มันยาวกว่านี้ครับตรงนี้จะเป็นที่พันตะกั่วนะครับจะได้พันได้ง่ายๆนะครับผม จะพันไป ตีน้ำรอเลย ครับอันนี้ผมก็จะใช้เป็นตะกั่วแผ่นนะครับผม สาธิตให้ดูนะครับ ถ้าเป็น พันใส่สายมีนะครับ ก็จะพับ เป็นประมาณนี้นะครับพันใส่สายเมนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม มันจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับผม ง่ายๆครับ โอเคครับต่อไปเป็นวิธีการมัดชิ่งการผูกชิ่งหน้านะครับผมของผมจะเป็นเอ็นรุ่นนี้นะครับผมประมูลมาได้นะครับไม่ใช่อะไรนะครับถูกๆครับหรือว่า ผมเคยซื้อนะครับก่อนที่จะไปประมูลได้ผมเคยซื้อมาจากร้านแถวบ้านนะครับม้วนละ50 บาทนะครับผม อันนี้ 1.5 นะครับเป็น มันเขียนว่า 1.5 นะครับแต่ว่า หน้าตัดมัน 0.2 นะครับเป็นอีกตรงนึงนะครับอันนี้ก็น่าจะประมาณ 0.2 หรือ 8 ปอนด์นะครับผม นี่ เบ็ดนะครับวันนี้ใช้ เบ็ดนี้เบอร์ 6 นะครับเป็นแบบ 0.6 นะครับไม่ได้เป็นเบอร์ 6 ใหญ่นะครับ ทีนี้เข้าเรื่อง หลายคนถามนะครับว่าผมใช้สายหน้ายาวขนาดไหนคือผมมัด2ขอนะครับผมจะวัดจากการ ผมจะมัดเป็นเส้นเดียวกันครับ2ขอเส้นเดียวกันครับผมจะวัดจากการผมใช้แขนครับ ถ้า1แขนอย่างเงี้ยผมเนี่ยอย่างเงี้ย ผมเอาไปตกน้ำตื้นเนี่ยมันจะขดเข้ามาปุ๊บเนี่ยอันนี้จะเอาไปตก balance น้ำตื้นนะครับ แต่ทีนี้ผมมาหมายนี้ เนี่ย ผมจะวัดจากตรงนี้นะครับผม มันจะใส่เข้าไปได้นะครับ ก็จะยืดมา1แขนเนี่ย ผมจะตก balance น้ำตื้น แต่ถ้าเป็นแบบอย่างเงี้ยมันก็น้ำประมาณเมตรกว่าๆผมก็จะใช้ประมาณ ถึง อีกรอบนึงครับมันจะเป็นประมาณนะประมาณคอผมนะครับ หรือถ้ายาวก็จะอีกรอบหนึ่งไปประมาณนี้ครับแล้วก็ทบใส่กันนะครับผม จะมี1แขน แล้วก็ถึงคอนะครับ ถึงคอแล้วก็ถึงประมาณนี้ครับอันนี้คือ แบบที่ผมกะเอาเองนะครับ ไม่ได้แบบวัดว่ากี่เซนกี่เซนนะครับผม นะครับได้1เส้นมาครับ เส้นมาแล้วก็เอาตัวเบ็ดออกมา2ขอนะครับผมจะเล่น2ขอประจำนะครับตลอดเลยนะครับ ตัวเบ็ดที่ผมใช้ครับ1เส้นนะครับ ทับลงไปประมาณนี้นะครับทับลงไปนะครับ ให้มันได้แบบนี้นะครับผม ทับลงไป แล้วอีกทางหนึ่งนะครับ มาให้มันออกไปอย่างนี้นะครับผม ออกไปแบบนี้นะครับ จะเป็น2ทางทับกันนะครับผม2ทางทับกันนะครับ ผมจะเอาเส้นเนี่ยทางนี้พันทับทางนี้ไว้ ก็หมุนรอบตัวบิดนะครับผม หมุนรอบตัวบิดนะครับ แล้วก็ดึงนะครับผม ผมเล่นตูดแบนนะครับ ดึงนะครับ นี่ครับได้แล้วครับแค่นี้ครับผม ก็ตัด อันนี้เป็น N 1.5 นะครับ น่าจะเล็กกว่า8 ปอนด์ หน่อยนึงหน่อยเดียว อีกดูใหม่นะครับนี่ครับ วางลงนะครับ ทางหนึ่งวางลงครับ เมื่อกี้อีกทางหนึ่งเรามัดไปแล้วนะครับ ก็มาทับกันอย่างนี้นะครับ นี่มันจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็หมุนรอบ นะครับ พอเราหมุนรอบมันปุ๊บ 3-4 รอบ เราก็ดึง พอเสร็จแล้วเราก็ได้สองฝั่งนะครับผม ทีนี้ ต่อไปนี้ครับเราจะได้วัดนะครับผม เป็นการวัด ความห่างของ ตัวเบ็ดนะครับผมจะใช้นิ้วผมนะครับผมวัด จะใช้นิ้วผมนะครับวัด นี่ครับตัวนี้ตัวล่างจะอยู่ตรงสันนิ้วกลางผมนะครับ ปึ๊บอยู่ตรงนี้ แล้วอันนี้ ที่ขอบนจะอยู่ปลายนิ้วกลางผมนะครับผมจะวัดที่นิ้วกลางใช้นิ้วกลางวัดนะครับประมาณนี้ครับผม ประมาณผมก็จะวัดดูครับ5 ข้อ 4ประมาณนี้ครับ แล้วก็ มันก็เป็นอย่างนี้ครับผมก็จะขอดเหมือนเดิมครับขอดเลข8เหมือนเดิมทุกอย่างครับขอดเลข8ทุกอย่างหมดเลยนะครับผม โอเคครับผมนี่ครับแค่นี้เสร็จเรียบร้อย นี่ครับก็จะเป็นทุ่นประมาณนี้ครับผม แต่นี่จะสั้นหน่อยครับเมื่อกี้ มันพันกันครับผมเลยตัดออก แต่น้ำวันนี้น้ำน่าจะตื้นครับอันนี้จะเป็นแบบน้ำตื้นนะครับผม โอเคครับนี่ครับบนล่างห่างกัน1 นิ้วกลางนะครับหรือวัดดูก็ได้ครับวัดดูก็ได้ วัดดูก็ได้ใช้ทุ่นวัดดูก็ได้ครับผม นี่เห็นไหม มันก็จะประมาณ เกือบ5 ข้อ 4เลยครับ เห็นไหม ประมาณเกือบ5 ข้อ 4พอดีนะครับผม ส่วนมากเราก็ช่างตั้ง balance ตก ตั้ง5ตก5เอ้ยตั้ง5ตก2ตั้ง5ตก3นะครับตั้ง6ตก3นะครับผม โอเคครับนี่ครับทุ่นที่ผมเลือกใช้วันนี้ครับเป็นทุ่นดอกใหม่ของผมนะครับนะครับผมขนนกน่าจะประมาณ 4.5 มิลนะครับผม ประมาณ10 เซนน่าจะประมาณ10 เซนนะครับผม เดี๋ยวเรามาลองดูว่าการทุ่นจะเป็นยังไงครับกับคัน ระยะ 3.6 นะครับจะตั้ง5ตก2ตก3นะครับงั้นก็ตั้ง5ตก5ไปเลยนะครับผม โอเคครับ พร้อมกันแล้วมาเริ่มกันเลยแต่ขอคนเหยื่อก่อนนะครับวันนี้จะไม่ ได้บอกวิธีการคนเหยื่อนะครับผมมันจะเยอะไม่มากครับ โอเคครับ โอเคครับตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงแล้วนะครับผม เมื่อกี้ มาถึงตก ไม่กินเลยนะครับก็เลยไปเล่น54 54ก็ไม่กินครับ ก็เลยเปลี่ยนมาเล่น 3.6 เหมือนเดิมนะครับโอ้ เพิ่งจะมากินครับตอนนี้ประมาณเที่ยงแล้วนะครับผม เลยจะเริ่มถ่ายคลิปกันแล้วครับ36ที่ตั้งไว้นะครับผมตั้ง6ตก2นะครับ ไปตก54ตั้งนานไม่กินนะครับ ต่อจุดจะไม่กินนะครับได้ปลาช็อกเกอร์ตัวเดียวนี่ก็กลับมาเล่น36ได้ ปลา นิลน้อย2ตัวแล้วนะครับ กินทุกไม้เลยนะครับก็เลย กลับมาจะ ลองมาตกใหม่นะ ไปตอดเลยครับ ไปตอดเลย ไม้แรก เอามาแล้วนี่ครับปลานิลน้อยโอ้โหฝูงปลานิลน้อยครับแต้มแรกครับ หล่นกันแล้วนี่นะครับหมดไม่กี่เพียง ปลานิลน้อยกินเบา โอ้ปลานวลจันทร์น้อย โอ้โห เฮ้ยปลาสร้อยครับไม่ใช่ปลานวลจันทร์ครับปลาสร้อยครับผม โอ้เสียดายไม่เอาผ้ามาด้วย จับยาก เน้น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 โอ้ปลาน้อยแล้วครับ จริงๆโอ้มันจัน โอ้เดี๋ยวตักเยอะเลย เฮ้ยปลาสร้อยว่ะ ไม่ใช่นวลจันทร์ครับปลาสร้อยครับ โอ้โหโคตรใหญ่ สร้อยโบ้นะครับ ตัวยังใหญ่เลยนึกว่านวลจันทร์ ปลานิลโอ้ใส่สวยขึ้นมาหน่อย ปลานิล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 นะครับผม ขากับผมนี่
หืม
รอชัดเจนจริงๆครับ อันนี้น้อยเหมือนเดิมครับโหกินลีลานี่สุดยอดจริงๆ ส่งผลงานครับบึงสิมครับวันนี้ครึ่งวันครับ9 โมงถึงบ่าย 2นะครับผม เพิ่งจะมากินตอนเที่ยงนะครับผมโอ้มีแต่ปลาน้อยนะครับรอบนี้ปลาเล็กปลาน้อยนะครับผม โอเคครับพอได้เห็นอาการทุ่นนะครับผม โอเคครับผมครับ โอเคครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Manyou Fishing ด้วยครับผมขอบคุณครับ